สุดท้ายนี้ก็ครับ ก็ในวาระ จะ ขึ้นปีใหม่ปี 2556 นะครับ กับผมก็ ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือทุกศาสนา นะครับ ก็โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านมีความสุขกาย มีความสุขใจ นะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีฐานะที่มั่นคง นะครับ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า ไปที่ไหนก็พบแต่สิ่งที่ดีงาม พบคนที่ดีงาม ที่เป็นมงคล ตลอดปี 2556 และตลอดไปครับ ขอขอบคุณครับ ขอปิดการอบรมณ บัดนี้ครับ
ครับพิธีปิดการอบรมก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญ ท่านประธานพิธีและผู้มีเกียรติพบปะแสดงความยินดีกับ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาอบรมครับ
กินข้าว ข้างล่างกินข้าวถ่ายรูปรับปริญญา
ถ่ายรูปกันไหม
ไป ได้
กลับบ้านได้แล้ว
โชคดีนะท่าน บาย
กลับบ้านก่อนนะต้องคิดถึงครอบครัว
โอ้ ขอบคุณมากนะครับท่าน ขอบคุณมากนะ เดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้แต่ว่ายังไงเรา อย่าทิ้งกันนะ
โอเคโอเคโอเคยังไงจะประสาน
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
กลับแล้วครับ นะกลับแล้วครับ
โชคดีกันทุกคนนะครับ
รถอยู่ข้างล่างลงข้างล่างแล้วไม่เป็นไร
พวกเรา
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณมากครับ ไปกินข้าวก่อนครับ
ครับ ครับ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 
เดี๋ยวต้องถามนาก่อน เพราะว่า
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับถ่ายตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
ปลอดภัยทุกคนครับ
ครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางไกลด้วยเนี่ย
เดินทางปลอดภัยนะครับท่านประธาน
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผม